สวัสดีครับพบกับรายการดวงปังฟังหมอโอมนะผมวันนี้พูดในเรื่องของดวง สิบสอง ราศีเดือนเมษายนนี้นะครับว่าใครจะโชคดีโชคร้ายอย่างไรบ้างครับผมอ่ะ ที่บอกนะครับผมช่วงเวลานี้ ดาวกำลังจะเปลี่ยนผันนะผมวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายราศีนะครับผมสำคัญมากๆเลยเพราะว่าย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับผมคือจากดวงเมืองเนี่ยย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินของดวงเมืองหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงอย่างมากโดยเฉพาะตามดวงของคนแต่ละสิบสองราศีเนี่ยเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับผม เพราะว่าพฤหัสบดีคือดาวสำคัญเป็นดาวประธานสุภเคราะห์นะครับผมที่ส่งผลกับคนอย่างมากนะครับผมจะเปลี่ยนแปลงย้ายราศีในวันที่สามสิบเมษายนนี้นะครับผมอ่ะมาดูดวงดีกว่าว่า ช่วงสิบสองราศีในเดือนเมษายนราศีไหนจะโชคดีโชคร้ายอย่างไรบ้างครับผมอันดับแรกคือราศีเมษนะครับผมราศีเมษเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเตรียมตัวยกย้ายราศีท่านกำลังโคจรเดินหน้านะครับผมส่งผลดีในเรื่องของรายได้รายรับนะผมแปลว่าช่วงเวลานี้ราศีเมษจะมีลาภผลพูนทวีหมายถึงว่ามีโอกาสเรื่องของโอกาสเรื่องของเงินทอง รายได้ต่างๆที่จะมีเข้ามานะครับใครขยันช่วงนี้ยิ่งขยันยิ่งได้เพราะดาวพระอังคารตามตัวเนี่ยกำลังโคจรเดินหน้าและข้ามราศีเหมือนกันหมายความว่าไงหมายความว่าช่วงเวลานี้คนราศีเมษทำด้วยความตั้งใจด้วยความขยันมีโอกาสสำเร็จในทุกๆเรื่องการงานจะมีการเติบโตที่ดีขึ้นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่วางแผนไว้มีโอกาสสำเร็จตามประสงค์ตามเป้าหมายเลยถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีของคนราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนนี้บอกเลยว่าราศีเมษเนี่ยช่วงวันนี้หากนอนน้อยนะครับขยันมากๆตื่นเช้านะครับผมนอนดึกมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำแน่นอนครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมก็คือราศีพฤษภนะครับผม ราศีพฤษภต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตเข้าสู่โหมดแห่งความ มั่นคงยั่งยืน หมายความว่ายังไงหมายความว่าเดี๋ยวรอผ่านช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสบดีกำลังส่งผลดีกับคนราศีพฤษภแล้วประกอบกับดาวประจำตัวของคนราศี พฤษภเนี่ยคือดาวพระศุกร์เนี่ยกำลังโคจรเดินเร็วมากส่งผลในเรื่องของลาภผลเรื่องของรายได้เรื่องของโอกาสแห่งงานที่พรั่งพรูเข้ามา มีเงินมีงานเข้ามาพร้อมกับความสำเร็จ ช่วงเวลานี้ทำหลายอย่างไว้ดีเพราะว่าทำแล้วมักจะประสบความสำเร็จที่ยั่งยืนบางครั้งอาจจะกลายเป็นปรับเปลี่ยนงานที่ดียิ่งใหญ่เลยบางคนเนี่ยมีดาวราหูอยู่ตำแหน่งในลัคนาราศีพฤษภอยู่แล้วเนี่ยก็จะมาเจอแบบว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่โอกาสได้ทำงานหลายอย่างหลายประการและเป็นเงินที่ ต่อยอดให้กับธุรกิจต่างๆ ต่อเนื่องแล้วยั่งยืนมากไม่ทำแล้วแบบทำแล้วฉับฉวยนะถึงต้องทำแล้วอาจจะอยู่แบบทำโรงงานลูกชิ้นอ่ะอยู่ไปทำเอ่อโรงงานเอ่อเส้นบะหมี่อยู่ทำบะหมี่ขำๆกับรายได้ดีกว่ารายได้เดิมอีกต่างหากถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าลงทุนมากฉะนั้นช่วงเวลานี้ราศีพฤษภเนี่ยถ้าคนไหนมีไอเดียต่างๆพยายามกล้าคิดกล้าทำหนึ่งนะดาวดวงตัวของคนราศีพฤษภคือดาวพระศุกร์พระศุกร์คือดาวแห่งการจินตนาการดาวแห่งศิลปะ ต้องกล้าที่จะจินตนาการกล้าที่คิดเพ้อฝันใครมองว่าเราแปลกมองว่าเราเพ้อเจ้อเรื่องของเขาเราคิดแล้วให้ลงมือทำรับรองสำเร็จจนคนอื่นต้องยอมศิโรราบเลยนะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆของคนราศีพฤษภในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับผมขอให้ตั้งใจมุ่งมั่นและ ด้วยความรอบคอบผมพูดเลยโอกาสล้มเหลวน้อยมากนะถ้าคุณทำด้วยความตั้งใจและมีข้อมูลความรู้มาก่อนอาจจะไปหาความรู้อบรมต่างๆมากให้มากๆช่วงนี้ยิ่งมีความรู้ยิ่งเกิดรากฐานที่มั่นคงเหมือนรากแก้วอ่ะถ้ามันเข้มแข็งอย่างลึกไปสู่ใต้ดินมากๆมันจะทำให้ต้นไม้นั้นแข็งแรงและยั่งยืนอย่างมากนะครับผมขอให้ตั้งใจและสู้จะเกิดผลดีในช่วงเมษายนนี้ครับ ต่อไปก็คือราศีมิถุนนะครับผม ราศีมิถุนเนี่ยช่วงเวลานี้นะครับผมการงานการเงินมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะแต่ก็มีรายจ่ายอยู่เหมือนกันแต่ภาพรวมอ่ะถือว่าดีเพราะว่ามีรายรับให้พอรายจ่ายหรือมีเหลือด้วยถ้าคนไหนมีไอเดียต่างช่วงเวลานี้กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำเรื่องวุ่นวายต่างๆเรื่องของคนใกล้ชิดพยายามปล่อยวางไว้อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากเพราะทำตัวเองเสียอารมณ์หรือเสียความรู้สึกรวมถึงเสียความรู้สึกด้วยฉะนั้นขอให้ตั้งใจในทุกๆเรื่องเรื่องของข่าวสารข่าวลือกับตัวเองและคนรอบข้างพยายามทำเป็นปิดหูปิดตาไว้เพราะว่ามันไม่ส่งผลดีเลยทำให้เกิด ผลเสียต่อทางอารมณ์ด้วยพยายามตั้งใจทุกๆเรื่องช่วงเวลานี้ราศีมิถุนเนี่ยช่วงมีคนโอกาสมีผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนส่งเสริมอยู่ฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องพยายาม พูดเพราะแล้วก็พยายามอ้อนพยายามขอกล้าเอ่ยปากกับทุกๆเรื่องตรงนี้ลดได้ไหมคะสินค้านี้สั่งมาแล้วขอราคา ถูกกว่านี้ได้ไหมอ่ะหรือว่าเจรจาลูกค้าช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อสินค้านี้หน่อยกล้าพูดกล้าขอเผลอๆอาจจะได้อย่างที่หวังบางคนอาจจะเฉยๆเออไม่ซื้อก็เรื่องของเขาเขาอาจจะไม่ต้องการก็ได้แต่ถ้าเราเอ่ยปากเขาไว้เนี่ยเออของชิ้นนี้ดีนะของเราคุณภาพสูงเนี่ยลองเอ่ยปากเผื่อเขาอาจจะซื้อแล้วซื้อเยอะด้วยถือเป็นเกณฑ์ที่ดีนะฉะนั้นช่วงเดือนเดือนนี้ของคนราศีมิถุนเนี่ยพยายามกล้าเอ่ยปากกล้าพูดกล้าขอขอแล้วได้ ไม่เฉพาะกับคนนะกับเทวดากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยถ้ากล้าไปขอไปเอ่ยปากว่าเนี่ยถ้าช่วงเวลานี้หนูขยันหนูตั้งใจขอหนูสำเร็จอ่ะสำเร็จแล้วหนูจะทำทำความดีจะคิดดีทำดีพูดดีอันนี้ผมพูดเลยว่าสำเร็จตามประสงค์แน่นอนนะครับคนราศีมิถุนช่วงเดือนนี้นะครับผมขอตั้งใจเงินคืองานงานคือเงินครับสู้ๆครับ ต่อไปก็คือราศีกรกฎนะครับผม ราศีกรกฎต้องบอกเลยว่า สุขภาพต้องระวังโดยเฉพาะคนสูงวัยมีเกณฑ์ป่วยเจ็บไม่สบายแบบกระทันหันนะถ้าคนไหนราศีกรกฎให้ระวังตัวเองเรื่องของสุขภาพไปบ้างอาจจะต้องนอนเป็นเวลากินอาหารดีๆหรือว่าระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอาจจะมีเบอร์ฉุกเฉินไว้นะเพราะมีเกณฑ์ป่วยแบบไม่คาดฝันนะครับในเดือนนี้ ราศีกรกฎเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสทางการเงินที่มีดีๆเข้ามา ฉะนั้นขอให้พยายามคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าช่วงนี้มีคนเสนองานเราสามตัวมีโอกาสเป็นไปได้ไหมเราเขาถนัดไหมเราเคยชินไหมอันไหนไม่ถนัดปล่อยไปก่อนอันไหนถนัดแล้วพยายามตั้งใจและมุและมานะแล้วก็พยายามประสานงานมีเกณฑ์ทำธุรกิจใหม่ได้มีเกณฑ์เรื่องของการเติบโตแบบไม่คาดฝันเรื่องของการงานหรือสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือสิ่งที่ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันอาจจะเป็นงานหรือเป็นเงินให้ในอนาคตได้ฉะนั้นช่วงเดือนนี้ต้องกล้าที่จะคิดกล้าที่จะ ติดต่อประสานงานนะมีเกณฑ์สำเร็จแต่หาสุขภาพอะระวังนิดนึงมีเกณฑ์ป่วยเจ็บค่อนข้างขึ้นชัดเลยโดยเฉพาะคนสูงวัยนะครับผมฉะนั้นช่วงเวลานี้พยายามทำงานด้วยดูแลตัวเองด้วยอาจจะช่วงนี้ทำงานเสร็จออกไปออกกำลังกายทุกวันบ้างหรือว่าออกกำลังกายเดินวิ่งลู่ออกกำลังกายเดินเล่นบ้างจะช่วยให้ร่างกายอาจจะแข็งแรงขึ้นด้วยก็ได้นะครับเดือนนี้ไม่ค่อยห่วงมีโอกาสดีๆเข้ามาเรื่องของการงานหรือการเงินที่ไม่คาดฝันรวมถึงรายได้ที่ไม่เคยคิดฝันจะได้มาจากทางช่องทางนี้อาจจะได้เงินได้ทองมาก็ขอให้ตั้งใจตัวสุขภาพเนี่ยพยายามกินอาหารให้เป็นเวลาแล้วก็อาจจะนอนพักผ่อนให้เพียงพอรวมถึงอาจจะทานอาหารเสริมด้วยนะช่วยให้ตัวเองดีขึ้นก็ได้นะครับช่วงเวลานี้ของคนราศีกรกฎครับ ต่อไปก็คือราศีสิงห์นะครับผมราศีสิงห์ช่วงเวลานี้นะครับผมผมห่วงอย่างหนึ่งคือว่า อย่าวุ่นวายกับคนใกล้ชิดมากนัก คนใกล้ชิดจะนำเรื่องวุ่นวายมาให้รับฟังมาให้ปวดหัวฉะนั้นรับรู้ได้แต่อย่าไปสนใจมากอาจจะแบบบริวารทะเลาะกันเนี่ยหรือเรื่องของลูกน้องลูกน้องอาจจะวุ่นวายนำเรื่องปัญหาครอบครัวมาปรึกษาเราหรือเรื่องของว่าเขามามามาให้เราปวดหัวแทนหรือบางทีอาจจะมีปัญหาของเรื่องของบริวารสัตว์เลี้ยงป่วยเจ็บไม่สบายด้วยเรื่องนี้นะแต่ภาพรวมเนี่ยราศีสิงห์เรื่องของเงินทองยังมีโอกาสได้เงินก้อนอยู่ถ้าตั้งใจแล้วก็วางแผนอย่างเป็นระบบนะครับผม เอ่อสุขภาพช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่มีเกณฑ์เจ็บๆหายๆหรืออยู่มีโรคแปลกๆเช่นว่าปวดท้องแล้วหายอยู่แบบเป็นโรคอยู่ก็แสบคอขึ้นมาอยู่ๆก็ไอขึ้นมาไม่ทราบสาเหตุฉะนั้นช่วงเวลานี้สุขภาพมีเกณฑ์แปลกๆเกิดขึ้นได้ต้องมียาแบบยาหอมบ้างคนคนสูงวัยนะอาจจะต้องมียาหอมมียาแก้ไอมียาเอ่อมีแน็กลองกินละลายน้ำขับเสมหะอะไรเงี้ยลองลองไปหาดูเพราะว่าราศีสิงห์มีเกณฑ์ป่วยเจ็บไม่คาดฝันเรื่องของการไอเรื่องของโรคกระเพาะอะไรเงี้ยมีเกณฑ์อยู่ฉะนั้นเรื่องของสุขภาพเนี่ยจะทิ้งไม่ได้เลยนะครับผมเพราะเป็นปัจจัยสำคัญโดยเฉพาะคนสูงวัยเช่นกันนะครับผมคราวนี้คนราศีสิงห์ในเดือนนี้อยากให้มุมานะเรื่องของโปรเจกต์ ที่เตรียมไว้อย่างเช่นว่ามีเกณฑ์เสนองานพวกนี้ลองเอาผลงานนั้นมาวิเคราะห์มาพัฒนามาแก้ไขดูไหมมาปรุงปรับปรุงดีไหมเรื่องของการนำเสนองานเนี่ยหรือถ้าทำเสนองานชิ้นนี้กับลูกค้าอาจจะต้องมีการพัฒนาหรือมีเกณฑ์เอ่อ develop มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อให้มันดีขึ้นให้มันคุณภาพสูงขึ้นและมีเกณฑ์จะมีรายได้ในช่วงปลายเดือนนี้ด้วยนะครับผมขอให้ตั้งใจของคนราศีสิงห์นะครับผมราศีสิงห์ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับผมห่วงแค่เรื่องของ คนใกล้ตัวนำปัญหาให้เราปวดหัวนะครับผมอาจจะบริวารลูกน้องรวมถึงบุตรหลานเนี่ยอาจจะมีเรื่องวุ่นวายแล้วต้องตามแก้ไขให้เขาแค่นั้นเองนะครับผมต่อไปก็คือราศี กันนะครับผม ราศีกันเนี่ย ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ถ้าคนโสดนะ มีเกณฑ์เจอคนถูกใจ หรือมีเกณฑ์คนที่เป็นโสดหรือคบใหม่ๆอาจจะติดแฟนนะครับติดเป็นแจเลยนะครับผมเป็นข้อดีและข้อเสียข้อดีเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะแบบมีความสุขในเรื่องของความสัมพันธ์ข้อเสียคืออะไรไหมการงานอาจเสียได้โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำหรือทำงานใหม่ๆเนี่ยอาจจะเสียงานเสียการได้นะครับผมฉะนั้นต้องพยายามแบ่งเวลาให้ดีๆนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์พบเจอเรื่องแปลกๆพิศวงอยู่เห็นเหตุการณ์แปลกๆเกิดเห็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันใกล้ๆนะครับต้อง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 พยายามเอ่อข่มใจว่าอย่าไปดูอย่าไปแวะดูมากมากใช่รถชนกันอยู่แวะไปจอดไปดูอะไรอย่างนี้หรือว่าเอ่อมีปัญหาเอ่อทางคนตบตีกันไปไปไปนั่งดูเขาอาจจะโดนลูกหลงได้ต้องระวังนิดนึงนะเรื่องลูกหลงมีเกณฑ์สูงเหมือนกันของคนราศีกันนะครับผมบอกว่า ช่วงเวลานี้คนราศีกันเนี่ย ตระเตรียมให้ดีเพราะอะไรไหม สามสิบเมษาเนี่ยดวงถือว่าดวงฟื้นนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหปัญหารอบด้านถาโถมเข้ามาหาตัวเองนะจะ เหมือนโดนบีบอะ โดนมันมันลูกกันกำมือของของของบางคนอาจจะแบบเหมือนทำอะไรก็ผิดไปหมดทำอะไรก็รู้สึกว่าโดนกดโดนโดนบีบหมดทุกด้านเลยช่วงหลังสามสิบเมษาเนี่ยชีวิตจะเปิดแล้วนะครับทำอะไรก็จะง่ายขึ้นผู้ใหญ่ที่เคยหมังเมินกันก็จะมาเอ็นดูมากขึ้นหรือส่งเสริมมากขึ้นถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะฉะนั้นช่วงเดือนนี้พยายามเก็บตัวพยายามเรียกตั้งสติให้ดีและพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆที่ดีๆในเดือนหน้านะครับขอสู้และตั้งใจครับ ต่อไปก็คือราศีตุลนะผม ราศีตุลบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ทำอะไรก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากทำอะไรก็มีคนปกป้องคุ้มครองแต่อย่าเหลิงนะเพราะหลังจากสามสิบเมษายนไปอาจจะดวงวุ่นวายหรืออาจจะมีเกณฑ์ป่วยเจ็บหนัก โดยเฉพาะคนสูงวัยนะช่วงนี้เป็นช่วงของคุณเดือนนี้เป็นเดือนที่แห่งกอบโกยเลยทำอะไรก็ทำสำเร็จได้ง่ายมีโอกาสเรื่องของเงินทองก็พรั่งพรูเข้ามาแต่พอเริ่มปลายเดือนเนี่ยรายจ่ายเริ่มมีแล้ว พอหลังจากเดือนเมษาไปแล้วเนี่ยสุขภาพเริ่มมาแล้วนะครับขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้นะครับโดยเฉพาะคนสูงวัยหรือคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วต้องระวังเรื่องนี้ไว้แต่ภาพรวมเนี่ยเดือนละเมษายนเนี่ยราศีตุลเขาใช้คำว่าเฮงเลยนะทำอะไรก็ง่ายมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภด้วยนะมีเกณฑ์ได้ลาภปากกินของฟรีมีเกณฑ์ถูกรางวัลด้วยรวมถึงในเรื่องของโอกาสดีของเรื่องของงานการช่วงเวลานี้รวมถึงของเกณฑ์ขอคะแนนจากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์มีเกณฑ์เขาช่วยเหลือส่งเสริมนะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆของคนราศีตุลในเดือนเมษายนนี้ครับอ่ะ ต่อไปคือราศีพิจิกนะครับผม ราศีพิจิกต้องบอกเลยว่า ช่วงเวลานี้เดินทางเยอะแต่เดินทางส่วนใหญ่แล้วดีเพราะอะไรไหมมีวุ่นวายอยู่บ้างถามว่าภาพรวมคือเดินทางแล้วรับเงินรับทองหมายความว่าไงหมายความว่ามีโอกาสได้เดินทางเรื่องของการงานติดต่อธุรกิจต่างๆมีเกณฑ์สำเร็จได้ด้วยดีรวมถึงเรื่องของติดต่องานมีเกณฑ์คนช่วยเหลือมีเกณฑ์คนให้ทิปให้เงินพิเศษให้ค่าคอมมิชชั่นที่ดีมากดังนั้นช่วงเวลานี้ใครรับงานต้องเดินทางยอมเหนื่อยยอมเดินทางเดินทางแล้วประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นเรื่องของ connection ในอนาคต อาจจะได้เงินทันทีทันใดในช่วงเวลานั้นที่เดินทางอาจจะได้ทิปได้ค่าล่วงเวลาได้ค่าพักพิเศษมีเกณฑ์นะฮะเดือนนี้ขอคนราศีพิจิกเนี่ยขยันเข้าไว้ยิ่งขยันยิ่งได้ยิ่งสู้ยิ่งรวยช่วงเวลานี้ครับจริงๆราศีพิจิกเนี่ยช่วงเวลานี้ให้หาโอกาสทำบุญใหญ่เช่นทำบุญสังฆทานทำบุญบวชพระบวชเณรเนี่ยจะส่งเสริมให้คนราศีพิจิกในเดือนเมษายนเนี่ยชีวิตรุ่งโรจน์แบบหยุดไม่หยุดหยุดไม่อยู่เลยถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆของคนราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้ครับ ต่อไปคือราศีธนูนะครับผม ราศีธนูต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับผมมีเกณฑ์พบปะเพื่อนฝูงเยอะมีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนเพื่อนเก่าสมัยเด็กๆมีเกณฑ์ได้เจอพวกนี้แล้วนำมาซึ่งประโยชน์ด้วยนะแต่ว่าสังสรรค์พบปะเดินทางครั้งนี้กับเจอเพื่อนฝูงเนี่ยไม่เสียเปล่ามีโอกาสได้ลาภได้ผลได้ไอเดียจากเพื่อนฝูงจาก มิตรสหายเก่าๆรวมถึงเรื่องของ ลาภปากด้วยภาพรวมของคนราศีธนูเดือนนี้ขอให้พยายาม เอ่อเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมีอบรมอะไรช่วงนี้พยายามไปสมัครไปเรียนนะหรือมีเกณฑ์อ่านหนังสือดู YouTube ความรู้นะจะเกิดประโยชน์ในอนาคตในเดือนในเดือนหน้ารวมถึงปีปีนี้ทั้งปีเลยขอให้ตั้งใจเพราะว่าเป็นช่วงที่คนราศีธนูเนี่ยต้องเรียนรู้เพื่อความสำเร็จเพื่อเอาความรู้นั้นไปประกอบในเรื่องของหารายได้รวมถึงเรื่องของการงานในอนาคตฉะนั้นช่วงเวลานี้ถ้าใครอยากเรียนต่อ อยากจะทำในเรื่องของเอ่อหาความรู้เพิ่มทำขนมไปทำ เก็บปักถักร้อยก็ตามนะครับมีประโยชน์หมดเลยอาจจะไม่ได้เรื่องของงานอย่างเดียวอาจจะเรื่องของ connection หรือมิตรภาพใหม่ๆซึ่งนำมาซึ่งรายได้รวมถึงความสำเร็จของคุณในอนาคตครับขอให้ตั้งใจหาโอกาสเรียนรู้ช่วงนี้ดีมากๆของคนราศีธนูครับ ต่อไปคือราศีมังกรนะครับผมราศีมังกรต้องบอกเลยว่า ช่วงนี้ทุกอย่างเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นเปลี่ยนแปลงไปทางทิศทางที่ดีมากขึ้นวุ่นวายต่างที่ค้างค้างเรื่องของคดีความเรื่องของรายจ่ายต่างเริ่มมีวิธีการแก้ไขได้เริ่มมีแนวโน้มเห็นแสงสว่างเห็นทางออกแล้วคือเกณฑ์ที่ดีนะของคนราศีมังกรฉะนั้นต้องพยายามอย่าท้อใจอย่าอ่อนกำลังอย่าอ่อนแอเพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงแห่งการตั้งตัวตั้งตนสร้างหลักฐานที่มั่นคงและยั่งยืนของคนราศีมังกร เริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณกลางเดือน เมษายนนี้เลยจนถึงประมาณปลายปีฉะนั้นช่วงเวลานี้เพราะคนราศีมังกรเนี่ย คิดดีทำดีและทำด้วยความตั้งใจด้วยความรอบคอบประสบความสำเร็จสูงแน่นอนโดยเฉพาะหลังวันที่ สิบห้า เมษายนเป็นต้นไปนะครับผมขอให้สู้นะครับรับรองชีวิตดีในปีนี้ทั้งปีแน่นอนของราศีมังกรจริงๆหาโอกาสไปกราบพระหน้าปกนะจะส่งเสริมให้คนราศีมังกรเนี่ยชีวิตเหมือนกับมีคนปกป้องรักษาทำอะไรก็เหมือนกับมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมคอยปกป้องคอยคุ้มครองคอยเข้าข้างฉะนั้นหาโอกาสเลยวัดแถวบ้านก็ได้หาโอกาสไปกราบพระปางนาคปกนะครับผมจะเกิดมงคลอย่างมากกับคนราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้ครับ ต่อไปคือราศีกุม ราศีกุมเนี่ยได้ลาภจากความเสียหายหรือทุกขลาภเกิดปัญหาเกิดความวายแล้วมักจะได้ลาภตามหลังอยู่ๆอ่ะอยู่ๆรถเฉี่ยวได้ค่าทำขวัญเยอะสมมุตินะหรืออยู่แบบป่วยเจ็บไม่สบายพอหายป่วยแล้วได้งานพิเศษได้มีคนสั่งออเดอร์มีคนสั่งของ แบบเหมาหมดเลยเลยถือว่าดีมากฉะนั้นช่วงนี้เวลาป่วยเจ็บหรือวุ่นวายอย่าไปเครียดมันเพราะว่าจะเกิดเรื่องดีๆภายหลังแน่นอนโดยเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะครับใครป่วยเจ็บมาในเดือนปลายเดือนมีนาคมหรือต้นเดือนเมษายนน่ะหลังจากนี้ไปก็คือจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาโอกาสดีเข้ามานะครับผมเขาเรียกทุกขลาภมีทุกข์แล้วเกิดลาภนะครับอาจจะวุ่นวายหรืออาจจะป่วยเจ็บอยู่แบบอยู่เป็นโควิดอ่ะอยู่ไม่สบาย สามสี่ วันอยู่หายมาอ๊บโอ้งานมาเต็มเลยให้งานให้เงินพิเศษให้โบนัสหรือว่าอยู่เอ่ออยู่ไม่สบายพอหายป่วยปุ๊บมีคนสั่งของสั่ง ออเดอร์เยอะจนแบบว่าทำไม่ทันทำไม่ทันเลยหรือว่าของหมดสต็อกเลยถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะฉะนั้นช่วงนี้อย่าคิดมากปล่อยวางเรื่องวุ่นวายทุกอย่างแก้ไขได้คือสติแล้วก็ คิดดีทำดีรับรองทุกอย่างมันจะดีแน่นอนในเดือนเมษายนนี้ของคนราศีกุมครับผม ต่อไปก็คือราศีมีนราศีสุดท้ายนะ ราศีมีนต้องบอกเลยว่า เป็นช่วงแห่ง เอ่อถ้าใครทำผิดไม่ดีอ่ะมีเกณฑ์ข่าวฉาวโดนแฉ หรือมีเกณฑ์ ของหายจากคนใกล้ชิดนะอยู่ๆแบบเงินหายของหายมีเกณฑ์อย่างมากของคนราศีมีนในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจนถึงประมาณช่วงปลายเดือนเมษาเลยนะมีเกณฑ์ของมีค่าหายแล้วก็ต้นเดือนมีเกณฑ์ได้ไปสถานที่แปลกมีเกณฑ์ไปวัดเก่าๆโบราณหรือมีเกณฑ์เห็นเอ่อสิ่งลี้ลับ ผีวิญญาณต่างช่วงต้นเดือนเมษานะแต่ไม่ได้ใช่เรื่องน่ากลัวนะเป็นเรื่องที่อาจจะต้องจบต้องต้องต้องเจอบ้างถามว่าภาพรวมเนี่ยคนราศีมีนระมัดระวังเรื่องของมีค่าหายโดยเฉพาะ เอ่อคนใกล้ชิดอาจจะอยู่เก็บเงินไม่ได้บ้านอยู่ไม่ล็อกประตูห้องนอนไม่ได้ปิดเซฟไม่ได้ปิดล็อกเกอร์อยู่ไม่คิดว่าจะหายในบ้านก็หายต้องระวังเรื่องนี้ดูแบบอาจจะอยู่เงินปลิวหายก็มีหรือว่าอยู่คนในบ้านหยิบไปใช้ไม่บอกไม่กล่าวก็คือว่าหายนะงั้นช่วงนี้ราศีมีนก็คือถ้าไม่อยากให้หายก็อาจจะเก็บของล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ให้เรียบร้อยหรือแก้เคล็ดนะอาจจะวางเศษเหรียญเศษตังค์ไว้ตรงโต๊ะอะไรเงี้ยให้คนหยิบใช้บ้างอาจจะวางเศษเหรียญเศษตังค์ให้ลูกหลานหยิบหยิบไปเล่นเล่นบ้างสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยโอเคของมีค่าในบ้านอาจจะไม่เสียหายหรือสูญหายนะครับผมวิธีการแก้เคล็ดคร่าวๆราศีมีนเนี่ยภาพรวมของเดือนเมษายนเนี่ยมีเกณฑ์ก้าวหน้านะครับผมมีเกณฑ์เรื่องขั้นตำแหน่งถ้าคนไหนขอตำแหน่งไว้มีเกณฑ์สำเร็จนะหรือคนไหนแบบมีเกณฑ์ขอนายขอหัวหน้าขอคะแนนครูบาอาจารย์มีเกณฑ์สำเร็จด้วยเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างภาพรวมถือว่าดีมากๆนะแต่ภาพรวมเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของของมีค่าหายมันมีเกณฑ์ขึ้นจริงๆถามว่าในเรื่องของโอกาสรายได้ยังยังดีอยู่ยังมั่นคงและมั่งคั่งอยู่ขอให้สู้ตั้งใจรับรองสำเร็จแน่นอนในเดือนเมษายนนี้ครับผม ครบแล้วนะสิบสองราศีคร่าวๆนะสั้นๆเพราะว่าอยากให้คนแบบได้รับความรู้เรื่องดวงแบบสั้นๆและเข้าใจง่ายเพราะว่าถ้าอธิบายเรื่องดวงดาวประกอบมากๆเนี่ยอาจจะงงว่าหมอโอมพูดอะไรเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแต่คร่าวๆเนี่ยคือภาพรวมของสิบสองราศีเดือนเมษายนเนี่ยเป็นไกด์ไลน์ให้วางแผนชีวิตได้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นคร่าวๆและสามารถแบบบริหารชีวิตตัวเองได้ในช่วงเดือนเมษายนนี้ครับผมโอเคนะครับก็คร่าวๆคือฝากติดตามผมด้วยนะครับก็คือรายการผมดวงปังฟังหมอโอมมีหลายช่วงมากนะผมก็มีช่วงพุทธคุณบุญค่าคุ้มครองรวมถึงเรื่องของโหนกระแสนะผมก็ลองติดตามดูได้รับความรู้ต่างก็ขอให้นำไปใช้ได้แล้วก็ติดตามผมได้ที่แฟนเพจผมก็คือหมอโอมถอดชีวิตนะครับ Facebook นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับผมแล้วก็เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้าอันนี้ ไม่ไม่แนะนำให้โทรนะให้ส่งไลน์หรือว่าส่งข้อความมาจะดีกว่าเพราะผมไม่ค่อยรับโทรศัพท์นะครับผมที่บอกนะก็ขอให้เรียนรู้ดวงเพื่อใช้ชีวิตตัวเองได้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผมวันนี้ผมโอมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ